เพลงนี้สมัยก่อนก็มีทั้งท่อนกลองท่อนโซโล่กีตาร์ที่ จัดว่าหวาดเสียวมือกีตาร์หลายคนที่อยากฝึกโซโล่เนี่ยเป็นหนึ่งเพลงเลยครับที่น่าสนใจครับผมสำหรับวันนี้ก้าวก็ฝากไว้สวัสดีครับผมก้าว
Music Arms.
Musicarms นะครับวันนี้เราจะมาเจ็ดเพลงร็อกนะครับที่คนส่วนใหญ่น่าจะรู้จักกันนะครับผมหรือแบบหลายคนอาจจะเคยเล่นกันเลยแหละ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเพลงแรกเลยดีกว่าครับ
Music Arms.
ครับผมสำหรับเพลงที่เล่นไปนะครับเป็นเพลงชื่อเพลงยาพิษนะครับของ Body Slam นะครับผมก็ อ่าก็เป็นเพลงสมัยแบบนานมานะครับก็สมัยมัธยมกันเลยทีเดียว เพลงนี้สมัยก่อนก็มีทั้งท่อนกลองท่อนโซโล่กีตาร์ที่ จัดว่าหวาดเสียว ครับผมก็เป็นถือว่าเป็นเพลงน่าสนใจคิดว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะรู้จักกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูเพลงกันต่อไปกันเลยดีกว่า
Music Arms.
ครับผมอ่ะสำหรับเพลงนี้ครับชื่อเพลงว่าง่ายเกินไปนะฮะของวง The Sun นะครับผมอ่าก็มีพี่โป่งร้องนี้เพลงนี้เป็นเพลงอมตะมากครับเพราะว่า อ่าเราจะแทบจะได้ยินแล้วก็ได้ยินหลายเวอร์ชันมากครับมีหลายคนร้องมีหลายคนเล่นแล้วก็มีท่อนโซโล่กีตาร์ที่โหดร้ายมากทีเดียวครับผมอ่าพี่ป๊อป The Sun นะเขาโซโล่ไว้ในเวอร์ชันคอนเสิร์ตนี่ก็สุดเหมือนกันครับมือกีตาร์หลายคนที่อ่าอยากฝึกโซโล่เนี่ยเป็นหนึ่งเพลงเลยครับที่น่าสนใจครับผม
Music Arms.
ครับผมอ่าเพลงนี้ชื่อเพลงว่าปลุกใจเสือป่านะครับเพลงนี้ก็จะเป็นเพลงอ่าเพลงออกแนวเมทัลนะครับมีการ drop สายด้วยอ่าถ้าเกิดอ่าใครเคยฟังเนี่ยจะมีการอุดสายมีท่อนแบบเหมือนท่อน breakdown ท่อนกัด pick ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับสำหรับเพลงนี้ใครเป็นมือกีตาร์แบบสายร็อกสายเมทัลสมัยก่อนเนี่ยน่าจะชอบกันน่าจะเคยแกะกันเล่นกันบ้างครับผม
Music Arms.
ครับผมสำหรับเพลงนี้ชื่อเพลงว่าไม่มีเธอนะครับของวง Retrospect นะครับอ่าก็วงนี้ก็เป็นอ่าพี่แนบนะครับเป็นคนร้องแล้วก็มือกีตาร์คือพี่น็อตนะครับก็ตามจริง อ่าพี่น็อตเนี่ยแกจะ drop สายแบบ drop สายประหลาดมากครับสายบนเป็น B flat อะไรอย่างนี้คือแบบเป็นเพลงที่น่าสนใจมากครับแต่ที่ผมเล่นนี่ก็จะเป็นแบบอ่าตั้ง standard นะเพราะว่าคอร์ดค่อนข้างเฉพาะครับผมแล้วก็สมัยก่อนนี่ต้องแบบใส่เสื้อตัดอ้อยกันทุกคนครับ <laughs> ครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ ค่อนข้างติดหูในสมัยนั้นนะฟังแล้วก็นึกถึงอ่าสมัยก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเพลงกันต่อไปกันเลยดีกว่าครับ
Music Arms.
ครับผมสำหรับเพลงนี้ชื่อเพลงว่ายื้อนะครับของวง Potato นะครับเพลงนี้ก็จะมีอ่าพี่เต๋า Sweet Mullet มา featuring ด้วยฮะมาวางในท่อนท่อนหลักท่อนสุดท้ายเออคราวนี้เพลงเนี้ยมันก็จะมีเทคนิคเป็นการเล่น harmonic การ drop สายการเล่นอุดสายการเล่นอาสิเป็นการคู่สายอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมีเทคนิคอ่าสำหรับชาวล็อกเนี่ยต้องแบบมีเทคนิคพวกนี้เออเพลงนี้ก็มีแบบฝึกหัดที่ค่อนข้างเยอะมากเลยครับผมเป็นอีกหนึ่งเพลงนะครับที่ จัดว่าเดือดดาลมากครับของวง Potato โอเคเดี๋ยวเราลองไปดูเพลงกันต่อไปดีกว่า
Music Arms.
ครับผมสำหรับเพลงนี้ชื่อเพลงว่าบ้าบอนะครับของ Silly Fools นะครับอ่าเพลงนี้เป็นอีกหนึ่งเพลงนะครับของวง Silly Fools ที่แบบ กีตาร์ค่อนข้างติดหูมากเลยครับผมแล้วก็มี riff ที่เท่นะครับ แบบฟังแล้วรู้สึกแบบอยากจะเดือดอะอยากโยกอยากตามอะไรเงี้ย <laughs> เพลงนี้ก็ riff ไม่ค่อยยากครับแต่จังหวะจะโคนมันค่อนข้างจะแบบลงตัวครับผมเป็นหนึ่งเพลงที่แบบ เพื่อนๆหลายคนน่าจะเคยเล่นกันในห้องซ้อมเนาะ <laughs> โอเคครับผม
Music Arms.
ครับสำหรับเพลงสุดท้ายนะฮะคือเพลงไฟรักนะครับของวงแคสนั่นเองอ่าเพลงไฟรักอันนี้ก็เป็นเพลงที่ สมัยก่อนนี่คือแบบค่อนข้างมันมากครับเล่นกันในห้องซ้อมนี่ค่อนข้างแบบมีโยกหัวกันแน่นอนครับแล้วก็ intro นี่ไม่ไม่ได้ยากมากครับผมเพื่อนๆหลายคนอาจจะลองแกะกันดูอ่ามีการเล่นคู่แปดท่อนแรกมีเล่นเกาเสียง clean อะไรเงี้ยครับผมโอเควันนี้ก้าวก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
Music Arms.